เรามาเล่น Light Yagami กันนะโอ้โหจะโดนเพื่อนด่าไหมเนี่ย กด2สมุดครับเป็นปลาหมึกเนาะ ไม่น่าได้ โอ้โห ไป <laughs> อีไปหิวหิวไม่หิวโอ้ยกระตุก <laughs> ลำบากลำบนจริงๆทุกคนท่านนายไม่ได้เอามีอะไรไว้ตัวรอดขนาดนั้น อ่ะอยู่กัน ไปละ ไม่อยู่ละ อู้อู้อู้ ทำไมต้องลำบากขนาดนี้ด้วยผมไม่เข้าใจโอ๊ยกดถนน โอ้ย อย่าเล่นทนาย อย่าเล่นเลยจริงๆอย่าเล่นเลย ภาระเพื่อนเปล่าๆอ่ะเล่นตัวอื่นนี่ถ้าเล่นตัวอื่นนี่รอดไปแล้วนะ พลาดตรงจังหวะไปฮิวครับเพราะว่าจังหวะฮิวนี่คือ น่าจะหามุมฮิวที่ดีกว่านั้นนะถ้าหามุมฮิวที่ดีกว่านั้นผมคิดว่าน่าจะรอดอยู่นะเพราะว่า ฉีกมาได้แล้วอะ แต่มันอยู่ในระยะของหมึกอะหมึกเขาใช้หนวดหาได้ครับ ตัวไม่น่าเล่นทุกคนตัวไม่น่าเล่น พูดตรงๆไม่น่าเล่นจริงๆ อุ้ย ยูกิชนเสาให้พี่หน่อยยูกิ อ้า <laughs> หนวด ยูกิช่วยพี่ด้วย ไปก่อนนะพี่ไปก่อนนะยูกิ ไปแล้ว ไหนวะ ตก ยูกิมึงตกยูกิ เอายังไงดีโอ้พี่ลงไปหมดแล้วยูกิ ยูกิยูกิกัน ยูกิเขาขึ้นมาแล้ว อุ้ยไม่โดน ก็มาดิครับโอ้ย โอ้ยอย่าหาทำทุกคนอย่าหาทำ โอ้ย ไม่รอดแล้วยูกิพี่ไม่รอดแล้ว แต่เครื่องน่าจะได้เยอะโอ้เครื่องจุดไหนกันมา ยูกิ ยูกิ เอื้อโอ้โหพี่น่าจะดึงหนวดนะแต่ได้ดึงหนวดก็ไม่ทันอ่ะ อ๋อยูกิน่าจะรอดอยู่มั้ง อย่าหาทำทุกคนอย่าหาเล่นพูดตรงๆคือมันไม่มีอะไรจะเอาตัวรอดอ่ะพูดตรงๆอ่ะคือมัน ก็ได้แค่เนี้ย ถ้าโดนไล่ก็ลำบากครับลำบากนะ สิ่งที่มีดีอย่างเดียวคือไม่โดน Terror Shock ครับคือตอนที่ข้ามหรือว่าอะไรก็ตามเนาะคือ ทนายจะไม่มีทางโดน Terror Shock นะครับไม่มีทางเนาะ เราจุกไปกี่วิคือ144วิเนี่ย ต้องบอกก่อนนะ ถ้าไม่มียูกิ <laughs> ถ้าไม่มียูกิมาซับมันก็ไม่ได้ ยูกิรอดไหมยูกิไม่น่ารอดแล้วทุกคน เสมอได้ก็ดีแค่ไหนแล้วอะ อุ้ยเอาเรื่อง อุ้ยไม่รอดละ คือ จริงๆไม่คิดว่าเครื่องจะเตรียมนะ ไม่คิดว่าเครื่องจะเตรียม เราไม่ได้เตรียมตั้งหลักวิ่งครับอันนี้ผมพลาดเองนะ แต่จริงๆผมเล่นทนายเชื่อไหมทุกคนผมชนะไปผมชนะไปเกมหนึ่งนะเกมหนึ่งที่ไม่ได้อัดไว้เจอตี้นี่แหละ อีกเกมหนึ่งก็ เสมออย่างที่ทุกคนเห็นกัน ไม่รู้ว่าทำไมอะดวงสงสัยดวงบวก10 เนี่ย พี่เกิดบ้านเล็กอีกแล้วฮันก็น่าจะมาหาพี่ ฉะนั้นพี่ไปก่อนแล้วกันนะ
ผมเกิดอยู่ซากบางไม่ใช่ซากบางดิซากสอง ย้ายมาซากหนึ่งแต่มีเครื่อง
ฮันอยู่ไหนยูกิ วิกระตุก
ผมไม่รู้นะเครื่อง skill check ผมยังไม่ขึ้นเลย
พี่ขอขึ้นบนโรงพยาบาลนะ
เอ้า หุ่นแตก
ฮะคุณแตกเหรอ
แม่งูเหรอโอเค
โอ้โห
แม่งูพี่แม่งู
โคตรทุ่มทุนสร้างเลยพี่อยู่บนโรงพยาบาล
เขาไล่พี่แน่ๆอะผมว่านะ
ใช่ใช่
ชิบหายแล้วผมเล่นซีเกตแล้วเจอแม่งูแล้วเอาไงวะเนี่ย
ดีกับ forward นะ
คือจะบอกว่า hitbox มันเล็กพี่คือมันตีโดนยากมากเลย
พี่พยายามพับไม้ให้ไอ้ตัวแม่มันตามพี่ไม่ได้อะ
ผมเข้าใจแล้ววิธี
พับไม้หน้าโดมอะตัวแม่น่าจะตามไม่ได้น่าจะมาไล่มือแทนอะ
มันต้องอ้อมไงพี่ถ้าตัวแม่โดนพับไม้หน้าโดนมันต้องอ้อม
ใช่ใช่ พี่หาเครื่องไม่เจอเลยยูกิขอหน่อย
พี่อันนี้พี่กดโทรศัพท์ตอนเรียกจ่อยใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าผมโอเค
ขอหน่อยแล้วกัน
เออแม่งูบิมผมว่า72ว่ะ <laughs> ผมว่า72
<laughs> จะสร้างเหรอ
แม่งูบิม
ขนาดนั้นเลย
ไม่น่าใช่แล้ว72ต้องเล่นแม่ง
ไม่ใช่หรอก skin โทมิเอะเขาเล่นอะ
เอดิ เขาต้องเล่นโทมิเอดิ
โอ้โหนอตันไปอย่างไวเลย
เชื่อเขาล้มอย่างไร
ล้มอย่างไวเลย ทำไงดีนะ
เอาให้มือช่วยแล้วกัน เชื่อแล้วทำไม นี่ไงล่ะไม่ต้องมาแถวนี้เลย อย่างน้อยก็เสียเวลาสักนิดนึงก็ได้ เมอร์เซนในไปช่วยเขาเลย
เดี๋ยวพี่เข้าก่อนก็ได้
ให้เมอร์เซนไปช่วยอะพี่
มาพี่มาแล้ว
ดีนะผม โอเค เขามีตัวสับตัวเดียวนะ โอเคเขาเสกว่ะ
ไปเดี๋ยวบล็อกให้
บล็อกได้อยู่นะ พี่เก็บแค่สามเผื่อไว้นะ
เขาไล่พี่เขาไล่พี่ อะไรเนี่ย นี่คือการตีทักษะขั้นสูง ทักษะขั้นสูงอย่างนั้นเหรอเอาไม้ไปกินดิ <laughs>
Yeah, boy.
เอาอีกตัวหนึ่ง
ไม่มีเหี้ยอะไรที่ใจ
<laughs> ลืมมอง
เดี๋ยวต่อไปก็ส่งมือคนไปช่วยละ
<laughs> คือตอนที่ตันไม้แต่เขาเพี้ยวหุ่นบันต่อ
พี่ก็ประมาทแม่งงูเกินไป
อะไรผัดเฟดกัน
เสร็จไปด้วย
ผัดเฟดกัน
อย่างเหลี่ยม
เครื่องพี่อยู่บ้านเล็กนะไม่น่าจะเสร็จ
มันต้องเรียกว่าสาบครับ
ไม่น่าจะเสร็จอะเครื่องบ้านเล็กอะ
งั้นต้องส่งคนอื่นนอตัน ไปปัด
เครื่องมัน90ตึงเรียบร้อย
ไม่ถึงร้อยว่ะ
เครื่อง90
เอาเลยมึงเชื่อ
นอตันไปปั่นนอต
ใจเพื่อน
เมื่อกี้จัดการ
<laughs> เขาไม่กล้าพี่เขาไม่กล้าไล่พี่เลย ง้างไม้แล้วเขาไม่กล้าไล่เลย ง้างไม้เขาไม่กล้าไล่เลย
นอตันปั่นไอ้ตรงหลุมหลังเครื่องไอ้ตรงไม่ใช่ตรงหลุมอะหลุมตัวทีอะยูกิไม่หิ้วก่อนนะ
แฮกกิ้งบูท เฮ้ยผมเริ่มปิงผมเริ่มปิงไอ้เหี้ย
ดังเอื้อ เครื่องครบแล้วนะ ขอของหน่อยแล้วกัน อุ้ยบิงปึ๊ด
จะล้มตรงที่มึงเล่นเสร็จ
เอื้อยูกิฮิวพี่ได้ไหม ไม่มีแล้วไม่มีแล้วกาฝากกาฝากกาฝากพี่
ได้อยู่แต่ตัว สาบผมอะ ตัวสาบผมอะ ตัวสาบผมไม่จะมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวออกไปสตาร์ทมันก่อนแล้วกัน
ไปไกลกัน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 
ออกไปสตาร์ทมัน
ยูกิอีกตัวหนึ่งมายูกิ เครื่องเตรียมแล้ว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 เขาจะรู้ไหมเนี่ย
มาไง
ว่าเครื่องเตรียมแล้ว เครื่องเตรียมเครื่องเตรียมเตรียมแล้ว บ้านเล็กฮัลโหล โอ้
จับกูไปนั่งเลยเอาไปไกลเลย ไปไกลๆเลยนั่นแหละ
โหพี่ว่าจุดไม่ทันอะถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ได้ว่ะพี่ เขาดึงผมไม่ได้ เดี๋ยวรอเครื่องเตรียมแล้วกันนะ
ถ้าเข้ามาหาพี่พี่น่าจะจุดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ได้นะอย่างนี้ได้นะ อย่างนี้ได้นะจุดได้จุดได้จุดไป
จุดได้แต่ว่ามัน ช้ามันช้ายูกิไม่ได้ไม่ได้ไม่ทัน พี่เป็น mechanic
ผมดึงเลยนะ
ดึงเลย
เออจุดไป
อ่าฮะ
นั่นแหละสวย
ไม่มีใครโดนสาปด้วยนะสวยอยู่
แต่เขาไม่ได้สาบผมเขาจะไปสาบเราตั้น ระวังด้วย เฮ้ยผมขึ้นไหมหมายถึงเซิร์ฟแม่งงูขึ้นไหมขึ้นไหวเฮียชิบหายแล้วพี่ ระวังนะ
ประตูจะเปิดแล้วอะ
โอเคผมลากออกให้
มือบล็อกอยู่มือบล็อกอยู่
เนี่ยผมไม่โดนได้ไง
มือบล็อกมือบล็อก ประตูเตรียม ยูกิฮัทสี่ตีสี่
ตอนนี้ขอเกลี้ยกล่อมกับทุกคนเลยแล้วกัน
มีหลุมไหม ไม่มี
ไม่มีให้
<laughs>
<laughs> ความฝันมาลายหายสิ้น เพื่อ
น้ำจิ้มนะครับโอ้โหเรียกว่าต่อยอดเอาซะคุ้มเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะทำหลังปรับนะครับว่าตัวละครอย่างแมคานิกแล้วก็ทนายเนี่ยแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างโอ้โหเอาซะคุ้มเลยแล้วขอขอบคุณสมาชิกทั้งหมดด้วยนะครับอย่าลืมผมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ